สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ขึ้นของเพิ่งเสร็จนะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีรถพี่วัดนะครับกับรถเสียหนุ่มนะครับ พี่น้องกันนะครับเสียหนุ่มพี่น้องกันส ติ๊กเกอร์โมซิ่งปูนด่วนครับ อ๋อรถเสียหนุ่มก็ไม่ขึ้นนะวะ รถเสียหนุ่มสะอาดขึ้นนะครับขาวจั๊วะนะครับ ล่างรถดีเลยวะหมอนี่ไหม นะครับของผมก็ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นคลิปแรก นะครับเดินเครื่องแล้วครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ก็จะมีเสียงปลายท่อ เสียงท่อที่มันดัง นะครับที่อื่นเงียบหมดนะครับเพราะว่าตัวเครื่อง ฟิตมาใหม่แล้วนะครับ เบิ่งแดงเรียงแล้ว เบิ่งหนังโป๊เถอะ <laughs> โอ้ มวยปั๊ม มันต้องดูมวยปั๊มผู้ชายนะครับแล้วก็จะมีข้างหลังอีกนะครับเบอร์1สมบัติทีมนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับผ้าใบเที่ยวนี้ก็จะเขินหน่อยนะครับเนี่ย ถามมาแลนไปยังที่เป็นอย่างบอก็ถ้าไปฮอดพุ่นก็เป็นอยู่นะครับพี่น้องฮะฝนตกฝนลง
รถเถ้าแก่ติ
นะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็คือไม่เกิน101นะครับ มันก็จะ ลงนะครับ ลงเหมือนเดิม นะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้ แลนฮอด101มันก็ลง <laughs> ต้องไหวเลยว่าเสียหนุ่มไหม <laughs> นอนอูครับ นี่แหละครับอาศัยโฮมหางเป็นที่พักอาศัยนะครับ นี่ก็เป็นท้ายครับ ข้างท้ายกับพอดี นะครับเนี่ยครับมันจะลงมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ นี่แหละครับเวลาขึ้นแป้งเขาเจ้าบอกกระแทกให้ถ้ากระแทกมันกับบ่เป็นซี่นะครับ ของผมฟังเพิ่นผ่าใบไงกะพอดีอันเดียวเสียกห้อยอย่างนั้นบ่ เอาเสียกห้อยอย่างนั้นบ่เดี๋ยวดึงพอดีอย่างเดียว
เพราะอันนี้มัน นี่ขาวมันไปเซื้อเลยเอาเชือกห้อยเพราะว่าเอาปกติแล้วมันก็หมุน สองกันล่ะ ครับของผู้ใดครับของสมบัติ
สมบัติทีมครับ
เอาผมมา เขาเรียนแต่เป็นวิธีใจตัว
กระเลียนแป้งนี่แหละ ไปออกเดินทางกันครับท่านผู้ชมไปก่อนนะ ถ้ารถหกล้อเพิ่นออกก่อนเลยออกไปบุ ออกแล้วครับไป เมื่อกี้รถก็จะจอดขวางมองนี้นะครับมันก็เลยออกมาท่านได้ ผมก็เลยจัดคลิปเลย ตอนนี้ก็ เปิดตัวแล้วไปก่อนเจ้าหนุ่ม ออกเดินทางก่อนครับ ฮ้อนครับพี่น้องนะครับ อาศัยห่มหางอยู่นั่นแหละแต่ว่ากันตามจริงอะอยู่บ่ได้เพราะมันได้ห่มหางอะนะครับนอนอยู่ดีๆเผลอๆเป็นลมได้มักได้ง่ายๆนะครับนอนอยู่ใต้หาง เป็นอย่างจังหวางนั่นดีเพราะว่า มันนั่น คือว่ามันฮ้อนนะครับเหล็กกับเหล็กนะท่านผู้ชม เหล็กแดดถือเหล็กนะครับ มันนี่อายเหล็กอายฮ้อนมันก็ ทอลงมาหาคนนอนอยู่ทั้งหลังนะครับ มันก็นอนบ่ดีปานใดนะครับ ทางที่ดีก็จะเข้าไปหาจอดน้ำห่มแต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีห่มเนาะ ให้นอนหลับเลยนอนบ่ได้ดอกฮ้อนครับฮ้อนแฮง ขออนุญาตฉีดสเปรย์ล้างมือแป๊บนึงครับ ขึ้นรถต้องหันลืมเขา หน้ารถเพราะมันโรงพยาบาลท่านผู้ชม นี่จะกินแอลกอฮอล์ แป้งที่ใส่ก็เป็นแป้งจัมโบ้นะครับเมื่อกี้นะครับ มาหอนลงแล้วเห็นปะ เสมอแล้ว เสมอพื้นรถแล้วขนาดว่าท่านได้ไปไกลเฮ้ย นี่มันสิแบบลงมาคักโพดแล้วแต่เบิ่งเปียง ก็คนที่ขับรถเขาก็รู้อยู่ครับเขารู้อยู่ว่ามันต้องห่อนลงอยู่แล้ว นะครับ อย่าดราม่าเด้อท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> คนมาเว้ยสินค้าเขาเปียกนี่นั่นไหนกันทั้งที่นะครับ ผมเอาข้อเป็นประกันครับ ประสบการณ์บ่หลายหรอกครับแต่ว่าผมมันเคยเห็นอยู่ <laughs> มันไปได้ครับมันห่อนลงอยู่ อาจารย์ก็ต้องมีผ้าแอมข้างซะเนาะนี่ผมมีผ้าแอมข้างนะ โอ้ยอากาศไหมท่านผู้ชมนะครับ ไม่อยากพูดเลยครับแบบ สุดๆอ่ะ ร้อนจริงๆครับ ขนาดอยู่หน้ารถโอ้ลืมรูด GPS ครับขออภัย เจ้าแก่บอกให้ผมรูดอยู่นะครับบางทีผมก็ลืมเงี้ยแหละ ไม่รูดไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจับจริงนะครับ ไม่รูด GPS เขาจับไหมนะครับจับนะครับท่านผู้ชม ที่ว่าเขาจงใจที่ แบบ หลีกเลี่ยงแสดงการแสดงตัวตนอย่างนี้นะครับ ยังดื่มกับเบิดเสียผ้ากับเบิดตัวนุ่งแล้วท่านผู้ชม เอ้ยเข้าบ้านเนี่ยเมียซักผ้าให้เนี่ยคือยังไงเนี่ย อีซักมือเนี่ยว่าผมว่า ซักมือซักไปเดี๋ยวไปซักอยู่ปั๊มก๊าซนะครับ ซักแล้วเขาจังเอาไปตากคุณ ก็ได้คือกันครับ แต่ว่าอาจจะว่าถือแดดนะครับ ขออนุญาตเอามาถือเอามันสั่นแห้งหมดนะครับ ก็โรงงานแป้งที่เดิมนะครับท่านผู้ชมที่ผมเคยมาใส่ นะครับ คือมันผมเข้าไปอยู่ข้างในนะครับถ่ายคลิปบ่ได้ผมก็เลย เพิ่งจะลงคลิปนี่นะครับ เพราะข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับมันเป็น เขาแบบ อยู่หม่องใดเขาก็บ่ให้ถ่ายหรอกครับอยู่บริษัทใดก็ได้ ที่จริงต้องไปขออนุญาตเขาด้วยซ้ำนะครับ ไอ้เจ้าไว้ถ่ายมักไงเนี่ย เพราะว่าบางโรงงานเขาก็ แบบ ที่วางเลยอ่ะมันก็บ่ได้เตรียมรูปแบบปานใดนะครับ ระบบนั่นระบบนี่ระบบ safety อย่างที่นะ มันก็บ่ทันได้เตรียมรูปแบบปานใดก็ อันนึงเขาก็บ่อยากยากกับคนรถบ่อยากคนรถยากอย่างที่ละมันก็ ถ้าจะเอาตามกฎระเบียบจริงๆอะนะโอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องนะครับ เฮ็ดยากนะครับ ถามมาฮ้อนๆจังซี่ให้ผมใส่หมวกคลุมผ้าใบ ใส่รองเท้าใส่ safety เต็มยศน่ะ ข่อยก็จมเหมือนกัน นะครับมันฮ้อน ซาใจอยากแก้เสียเฮ็ดพุ่นตัวแม่นบ่พี่น้อง พวกเจ้ารู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนัก ปลายมันน่ะ400กิโลให้คิดเบิ่งเอาโลด50 ตัน400กิโลครับรวมผมแล้วเหลืออีก100กิโล ผมต้องไปบวกก๊าซขึ้นอีกนะครับตอนนี้มันมีอยู่140นะครับไปบวกก๊าซเข้าอีก100กิโลเป็น50 ตัน500พอดี แล่นไปฮอดตาซัง แล่นไปฮอดตาซังมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ120มันก็จะลดไป80บาทหรือ80กิโลนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ50 ตัน420กิโลเหลืออีก80กิโลนะครับไม่เกินนะครับ ซีรีส์เกียรติงามแล้ววะ ฝนก็บ่ตกเขาก็สิตายเอ้ยท่านเทวดาเอ้ย เจ้าก็บ่เหลียวตนไทยให้ไทยนาเนี่ยเนาะ ยุคทุกมื้อนี่ ญาติพี่น้อง ประชาชนประชากรแห่งอยู่ยากแห่งลำบาก มันเหมือนแบบ สิวางเลยอ่ะ เพราะว่าทางภาครัฐนะครับทางภาครัฐก็เจ้า เอ็ดโอ้ยจะสิวางเลยอ่ะ ก็บ่ได้ซอยอหย่างนะคนตกทุกข์ลำบากคนลำบากคนไหนนั่นอันนี้ นะครับ แต่ยังบ่มีการซอยกันหยังกันยังบ่มีการพัฒนาหยังขึ้นนะครับ เทวดาก็เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังให้อีก <laughs> ชมไปทั่วแล้วก็ เทวดาก็บ่เฮ็ดหยังให้อีกถ้าบ่น้ำก็ฝนก็บ่ตกต้องตามฤดูกาลก็บ่ตกอีกเห็นบ่ มันจะเป็นการล้างโลกกันหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้จะเริ่มมีตาชั่งแล้วนะครับนี่เส้นมาโพนทองนะครับเส้นโพนทองบัวขาวนะครับ จะมีตาชั่งนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ผู้ใดที่ห้างบ้านห้างกันไปคนโดนก็จื้อเบิ่งเอาเด้อ บ้านเฮามีตาสั่งแล้วครับ <laughs> อย่าแบกมาเด้อเนี่ยมันจะเป็นตาชั่งอหย่างสักอย่างอายุนะ ตาสั่งร้อยบ่ตาสั่งนั่นแหละครับ นะครับผมเดี๋ยวเอาอัพคลิปให้ลงให้ดูคลิปแรกก่อนแล้วกันนะครับบรรยากาศการเดินทาง นะครับไปพร้อมๆกันกับคำเว้าคำจาเสียงมวลมวลเพาะๆ <laughs> เสียงจม อยากจมอีหยังบ่รู้เรื่องกับเจ้าแต่ละคลิปอะที่ <laughs> โอ้ยจังหวะล่ะพี่น้องนะครับ อาสาลาเอาเองเด้อ <laughs> หาเห็นก็เห็นตัวละ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณเสี่ยหนุ่มด้วยนะครับเสี่ยหนุ่มช่วยยักสเตย์นะครับเมื่อกี้อันเมื่อนั้นเนี่ยเฮียแตกครับก็นี่อีก อันนี้เหงื่อกำลังออกนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ